ชีวิตหมอลำต้องจำสู้ทนเกิดมาขายเสียงเลี้ยงตน มีใครสนและมาเมตตา ร้อนแรมไปเรื่อยหานอนตามบ้าตักว่า เสียงแหบนั่นคือปัญหา เกิดมาเต้นกินลามกิน
อันนี้อาจารย์อาจารย์
จ้า อัน
นาง
จ้าไม่นั่ง
แม่นางหน่อยคูนอันนี้อาจารย์น้อย
จ้ะอัน จ้ะนี่หนูพักหน่อยคุณค่ะ
โนภาคหน่อยคูนครับที่
สู่ชีวิต
ผมที่ผมเคยเฮ็ดช่องเฮ็ดช่องพี่น้องนางเอกหมอลำตัดอ้อย วันนี้หลังจากว่างตัดอ้อย นี่พี่น้อง นี่ พ่อบ้านบ่มีเนาะน้องเอ๋เนาะ
จ้ะ
พ่อบ้านบ่มี
หลังจากโลกาดำนาแล้วก็เฮาก็ออกมาได้มือมือนี้มือแรกพอดีคิดพ่อเจ้าจังไหนจังโพ
อ๋อ
จังว่าอยู่นี่ว่าอยู่
เพราะมันเห็นผมขี่รถ
วันยืนจ้าแม่สูน
หลายคุณแม่ ไปทั้งทางพุ่นก็ได้ไป
โอ้ย ขอบคุณจ้า
สถาน
อานา
รายการต่อไปนี้เป็นรายการไปทั่ว แล้วก็ทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเพศ แต่ไม่ทุกวัย เบิ่งแล้วมีแต่รวยกับรวยเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้โลกของเผิ่งเนี่ยนะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่น้องสุขูสุคนยินดีต้อนรับพี่น้องเข้ามาสู่ช่องโลกของเผิ่ง กลับจากร้อยเอ็ดบ่ทันฮอดบ้านซ้ำ สิไปบ้าน มาฮอดเขื่อนโคกม่วงสิพาพี่น้องไปเบิ่งอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเป็นพากันเฮ็ดหยังครับ จอด รับเครื่องรถจักบาทกัน <laughs> เอา ทีมงานเก่าท่านเนี่ย
จ้ามาพ้อกันพอดี
เออผมได้ยินบึงบึง
ค่ะ เออสวัสดีสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
สวัสดีจ้า
พี่น้องเมืองการสู่ชีวิตของศิลปินรุ่นครูบาอาจารย์
ป้าดว่าจะใส่เนาะ
ผมมาแต่ร้อยเอ็ดครับมาแต่เสลภูมิ
ป้าด
ไปงานขาวดำได้ยินเสียงตึมตึมตึมขึ้นเลย
นี่
อันนี้อาจารย์อาจารย์
จ้า อัน
นาง
จ้าไม่นั่ง
แม่นางหน่อยคูนอันนี้อาจารย์น้อย
จ้ะอัน จ้ะนี่หนูพักหน่อยคุณค่ะ
โนภาคหน่อยคูนครับที่
สู่ชีวิต
ผมที่ผมเคยเฮ็ดช่องเฮ็ดช่องพี่น้องนางเอกหมอลำตัดอ้อย วันนี้หลังจากว่างตัดอ้อย นี่พี่น้อง นี่ พ่อบ้านบ่มีเนาะน้องเอ๋เนาะ
จ้ะ
พ่อบ้านบ่มี
หลังจากโลกาดำนาแล้วก็เฮาก็ออกมาได้มือมือนี้มือแรกพอดีคิดพ่อเจ้าจังไหนจังโพ
อ๋อ
จังว่าอยู่นี่ว่าอยู่
เพราะมันเห็นผมขี่รถมาขี่รถมาได้ยินตึมตึมตึมมาจอดจอดอยู่ลั่นตึมตึมเอา ก็เลยโทรหาเนี่ยเอวันนี้พอดี
จ้า
เขาจะว่าอ้าวมา
เลยว่าอย่างนี้
ที่มันบังเอิญ
คือพ่อกันเนาะดอกว่าสิเข้าบ้านบ่มื้อนี้
คุณ คุณ ผมสิผมสิกลับบ้านนะครับนี่สิกลับบ้านมาจากขี่รถสามร้อยประมาณสามร้อยโลนะ
ป้า
สงาบถึงเงยมาแรงบ่ได้ไล่สดก็คือเมื่อยแห้ง <laughs> ครับเมื่ออันเอื้อยสิไปจังไดบ้านพากันเฮ็ดจังได
เมื่อเมื่อยก็พักผ่อนซะก่อน สิพากันย่างตามบ้านเนี่ยมื้อนี้
ไป ตามสายทางเลยล่ะค่ะ
โอ้ อันอันนี้เฮาจะเฮาขออันขออนุญาตเพิ่นแล้วแม่นบ่ครับ
จ้าขออนุญาตพ่อผู้ใหญ่เพิ่นอนุญาตให้แล้ว
ขออนุญาตพ่อผู้ใหญ่ว่าเพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังเนาะ
จ้า เพิ่นว่าเพิ่นให้
อืม
อนุญาตให้แล้วเฮาเฮาก็ย่างไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ
อืม
ผมอยากเบิ่งผมอยากเบิ่งคือกัน
โอ้เอาอันยาวให้เราฟังแน่
ศิลปินรุ่นครูบาอาจารย์พี่น้องเอ้ยสู่คักสู่ชีวิต
เอาเอาเพลงของยาย
ล้ำตัวอันดับแรกกันล้ำเด้
อ๋อ
นี่ก็
จ้า
ลองเพลงไปตามสายทาง
ฮะ
ไปตามทางแล้วแต่เพิ่นสิเรียกตนเฮานะคะบ่ได้เข้าไปวุ่นวายเลยว่า
โอ้ โอ้ฮะ บ่ได้เข้าไปในบ้านเพิ่นบ่ครับ
บ่ค่ะ
โอ้เพิ่นสิออกมาเองมื้อ
เพิ่นสิออกมาเองเพิ่นได้ยินเสียงเพิ่นก็ตักไม้เฮาเองผู้เพิ่นบ่อยู่ก็แล้วไปเฮาไปเรื่อยๆของเฮา
โอ้ โอ้ ครับ
บ่ได้ไปรบกวนเพิ่นค่ะ
ครับเฮาเฮาบ่ได้ไปเบียดเบียนเพิ่นเนาะหมายถึงว่าเพิ่นพอใจเพิ่นจังให้
จ้า จ้า
เพิ่นพอใจเพิ่นเพิ่นลิตนเพิ่นสงสารเพิ่นเมตตาครับ
ค่ะ จังหวาน จังว่าหันกับน้องสาวนี่ก็ข้านลกก้าดำน้ำรับจ้างนี่เอาทุกอย่างเพิ่นนี่
โอ้ ลกกา
จ้าโลก้า
บ่เอิ้นนะสิไปลกซอย
อัน จังไหนล่ะเฮ้อเพิ่นจ้างเป็นร้อยเป็นร้อยได้เท่าละร้อยสองร้อยสิกะเซา
ร้อยมัดนั่นบ่
ร้อยมัด
อันได้เป็นร้อยสองร้อยพุ่นติ
ได้
ผมหกสิบมัดผมผมสิมื้อกว่าผมได้หกสิบมัด
จ้า
คนนี้คนนี้ลกก้าเก่งเนี่ยเขาเอิ้นว่าย้ายย้ายหนูกระดูกเหล็ก
โอ้
เมื่อให้กันละสู่ชีวิตซื้อ
มันเจ็บแอวโลกาผมบ่สู้หรอกแต่ว่าหันดำหน้าผมสู้
สู้ เพราะว่าบ่มีครอบครัวก็เลยสู้ชีวิตค่ะ
อ๋อสู้สู้เพื่อเพื่อเพื่อปากเพื่อท้องเนาะเพื่อความอยู่รอด
ค่ะ
กับบ่มีผู้ใดบ้านไว้เฮ็ดเฮาสู้ไปสู้ไปครับ
จ้า นู่นล่ะเสียงไม้กลมๆเข้าไปแล้ว
อืม
โตที่ทดสอบ
อืม
ค่ะวันนี้มาแก้ตัวเนาะคุณพ่อคุณแม่
เสียงบ่มี
มาเที่ยวนั่นแบตเตอรี่เบิด ก็เลยได้กลับบ้านเนาะไปได้สองสามหลังคา
โอ้
พอดีขอต้องเสียงยาวหาพ่อผู้ใหญ่บ้านพ่อผู้นำเนาะค่ะ หรือว่าคณะกรรมการเนาะ
ครับ
เออที่อนุญาตให้มนุษย์โบราณหมอลำ พระเดชจอดหรือว่าหมอลำมันมาขอ หมอลำแรกเขาก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
หมอลำแรกเขา แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่สิเมตตากรุณาสงสารย่างไปเรื่อยๆเนาะค่ะ
ใช่ลุงอิน
ย่างไปเพิ่นได้ยินเสียงแล้วเพิ่นก็มาทานให้ ขอบคุณหลายๆเด้อคุณพ่อคุณน้ำก็ได้เนาะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่บ้านเนาะได้ยินเสียงแล้ว บ้าเอาไปทานให้หมอลำกันนะคนละกรอบละกำคนละเล็กละน้อย เออบ่ได้ว่าเท่านั้นเท่านี้เนาะค่ะลำเนี่ยมาขึ้นบ่ได้ลำเนี่ยมาเว้น ย่างไปเรื่อยๆน้ำสายทางนะคะคุณพ่อคุณแม่
ลูกชายลุงอินเด้อวันนั้น
ค่ะ
แต่ข่อยบ่ได้ดอกข่อยสิเบิ่ง
นบมือหาขามานอม บุญคุณผู้ล้ำเลิศผลประเสริฐแก่ผู้ให้ ภาลาได้แก่ผู้ทาน พวกลูกหลาน มีแนวใดปันบางเป็นรางวัลพอนิดหน่อย อย่าจะทิมอย่าจะปล่อยเป็นของฝากพอเล็กน้อยพอได้ขอบพระคุณ ลูกหลาผีกรถเด้อ ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ประเดิมให้หนึ่งร้อยบาทนะคะแล้วให้ยาย ให้ยายหนูพร้อมนะคะเนาะ อาโชคโชคมันมานเมื่อนี้เนาะ
ค่ะ
เอาผู้มากก็ให้โชคให้มานคือเก่านะคะ ที่ชีวิตของหมอลำเนาะหากินไปตาม หนทางเนาะค่ะ โลกของเผิ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่ อยากเห็นกะเบิ่งในโลกของเผิ่งก็เห็นนะคะหมอลำตัดอ้อยเนาะ
ทำมาล่ำได้ทุกอย่าง
แมนตัดอ้อยดำให้ดำหน้า
ค่ะ
โลกา
ค่ะ
มีการมีงานโทษไปจ้างได้เนาะค่ะเนาะ
จ้า
เออ ชีวิตหมอลำต้องจำสู้ทนเกิดมาขายเสียงเลี้ยงตน มีใครสนและมาเมตตา ร้อนแรมไปเรื่อยหานอนตามบ้าตับว่า เสียงแหบนั่นคือปัญหา เกิดมาเต้นกินลำกิน ปิกอัพคือบ้านเรือนจานอาศัย สัญจรเรื่อยไป ไกลไกลแล้วแต่ศรัทธา ออกลำตอนค่ำจนว่าสว่างคาตา บางวันหมดแรงเมื่อยล้า อนิจจาชีวิตหมอลำ กามหรือไร
จ้าแม่สู
หลายคุณแม่ ไปทั้งทางพูดก็ได้ไป
โอ้ย ขอบคุณจ้า
สถานะ ขอให้เจริญเจริญเด้อ มันเป็นสี่ตัว จ้า
ขอบคุณจ้า จ้าขอบคุณนะคะ จ้า
ค่ะทานไปแล้วอย่าได้บกเกินห้ามด้วยนะคะ
บ้านเพิ่นใส่เวียกใส่งานขี้ข้านบ่มีไผเกินเรื่องล้อเรื่องเซินเพิ่นบ่ยอมแพ้ผู้ใด
โอ้มันคือแอลดีคักแท้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ้านเหนือบ้านใต้งานใดก็ไปแอมแซมไปแจกไปแถมเป็นเสียใจ
ชีวิตอ้ายเกือบตายย้อนขายถั่ว ไม่ได้มั่ว